สาวก็เปย์กูกูไม่ได้ซื้อเองนี่ กูบอกแกว่า กูบอกแล้วว่าเมื่อกี้สาวซื้อ กูไม่ได้อะไรนี่สาวซื้อเขาเปย์กูเองแหม กูนอนอยู่บ้านเขาเปย์กูเองงานของกูไปเขาเปย์กูเองแหมกูผิดหยังล่ะ อิหยังวะ ตังเขาโอนให้กูใช้แล้วแต่ เออกูบ่ได้ไปยุ่งยากหยังกับเขาเลย
โอ้โห คนในทีมนี่เหมือนมีสาวเปย์ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมคนป่านะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในโหมด COV นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้ในการเก็บเม็ดโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยยอนอีกทีมหนึ่งนะครับ skill 2มันมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาช่วยดูในเกมนี้กัน แล้วก็ในเกมนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยที่เล่น thane นะครับ มันจะมีปัญหาเวลาที่อีกทีมเนี่ยมียอนนะครับ ก็เดี๋ยวในเกมนี้เราจะได้รู้วิธีในการรับมือกับยอนด้วยนะครับ มาคือเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันครับ บอกเลยว่าสนุกมาก เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคเข้ามาเกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่รายการได้เลยนะครับ และก็วันนี้นะครับเทนเนี่ยโดน nerf นะ ซึ่งผมรุ่น main บอกเลยว่าถือว่า nerf เยอะมากนะ จะทำให้เทนเนี่ยต่อ combo ยากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วเพนนี่อะไรเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนโดนกดดันไงไม่รู้นะครับ มีบอกเช็ดเคด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับมาต่อครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปของเทนก่อนจะโดน nerf นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปเทนที่โดน nerf แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับว่าการเล่นจะเป็นไงบ้างนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมมากด ID รองนะครับ ก็พอดีมันอัพ patch มาพอดีก็อาจจะได้อัดใน ID รองนะครับ อ๋อและทาร่าครับโซโลคิวด้าเลยเอาเรื่องอยู่จัดเลยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้ากลางนิดนึงครับ ตอนนี้โตโร่นี่คอยดูแลยอนอย่างเดียวเลยนะ ส่วนเราก็พยายามเดินเกมหารู้ไปนะครับ และทั้งส่วนโตโร่เนี่ยเขาพยายามมาเดินกันให้เราขึ้นไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาดักกันนิดนึงแล้วกันนะครับ โหแล้วมาสองนี้ครับซันเข้าไปครับแล้วไถมาเอานี้ครับแล้วมวยเข้าต่อครับเรียบร้อยครับ โอ้เกือบได้บายครับตรงนี้ อันนี้ถ้าหากเราไปยืนติดกับ carry ในช่วง wave แรกๆเนี่ยบอกเลยว่าป่าโดนกวนแน่นอนครับ ปัจจุบันนี้เลือดน้อยแล้วเล่นต่อครับ เฮต้องมาแล้วล่ะ บัตเลือดนิดเดียว ถ้าไม่มีใครเอาผมเอาเองก็ได้ครับแล้วไถมาตรงนี้ครับสตันเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้นี่ผมไลฟ์แบบแดงนี่ด้วยนะครับ แล้วก็นำเพลงเข้าต่อครับโอ้แต่ว่าไปเข้าทางโตโร่ครับ แต่ทาร่าครับโอ้โดนเข้าไปในป้อมครับเรียบร้อยครับทาร่ากดตีมานี่ครับทาร่าลงทางป้อมโอ้ เอาแล้วครับทีนี้ เทนออกไม่ได้ครับแพนด้าเอาปิดละ เรียบร้อยไอ้ล่าทาร่าแทงหน้านี่อันนี้รอบสองกันนะแต่ว่าทาร่าเข้าชาร์จนิดนึงนะครับ
คาป้อมเลยเหรอพี่
และข้างบนครับทาร่าเจอบัตเตอร์ไฟครับ โหเลือดน้อยทั้งคันเลยครับตรงนี้ แล้วเหมือนที่เราจะเอาคีย์ด้วยโอ้แล้วบัตเตอร์ไฟครับโดนเก็บ stack มานี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วมวยเหมือนจะเล่นต่อครับโอ้โหแต่ว่ามาเยอะเหลือเกินครับมวยไทยมาวันนี้ครับแต่ว่า damage ไม่พอครับเรียบร้อยครับโอ้แตกคู่เลย แล้วตอนนี้เพย์อยู่ตรง buff ฟ้าครับโอ้มีแรงไปที่มังกรครับเรียบร้อยครับโอ้โหรับมังกรด้วยเอาเรื่องจัดแต่ว่าโหแลนไปครับไม่รอดครับ ตรงนี้เราเสียไป2นะครับ ทีมนู้นนี่คือแบบว่า เติมกันแบบไวจะจัดเลยนะ เอาเพจบอกว่าคุ้มก็คุ้มครับตอนนี้ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะเพราะเราเสีย2ตัวนะครับแต่ได้มังกรมานะ เดี๋ยวเดินขึ้นทางเลนบนนิดนึงครับและยอนครับตีน้องจู่ครับ ยอนนี่เดินหนีไวขนาดนี้เลยเหรอโอ้หนีไวมากนะ เดี๋ยวถ่ายออกมานิดนึงครับ โอ้แล้วโตโร่ครับโอ้โหก้าวส่วนเกิน โหแล้วมวยครับอัดเป็นเต็มที่แต่ว่าติด skill 2ครับเรียบร้อยเลย ไหนก็บัสอยู่ตรงกลางครับ แต่ว่าบัตเตอร์ไฟมีสาม stack นะครับตัวเล่นเลือดน้อยเดี๋ยวผมหาจังหวะเอาตัวเล่นหนึ่งแล้วกันแต่ว่าตัวเล่นเขาเห็นเพลแล้วนะ อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวไปเช็คทาง buff นิดนึงครับ มีคนเอา buff แดงอยู่ครับโอ้แล้วยอนครับฟิลซันมาครับ ไอ้ช็อตนี้นี่ผมรู้สึกสงสัยแปลกๆนะ เดี๋ยวลองดักกันนิดนึงครับ โอ้บัตเตอร์ไฟแบบทางด้าครับแปลว่ายอนอยู่คนเดียวครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาเลย ตอนเราอยู่ล่างด้วยนะครับเป็นจังหวะเอาแล้วนะครับ แล้วยอนครับโอ้ ยิงเช็คด้วยครับเอาเรื่องจาก ซ้ายขวาซ้ายขวาครับไอ้ตรงนั้นเขาเช็คอะไร <laughs> ทางซ้ายแต่ว่าดอกนี้โดนเรานะครับ ทนไม่ไหวแล้วครับขอไปแล้วกัน จับล่ามเลยครับมันตีมานี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วโตโร่เข้ามาเติมครับ โหแล้วมวยครับไปงัดโตโร่ตึงๆครับ ไม่มีตัวอื่นให้จ่าย damage แล้วใช่ไหมเนี่ย โหแล้วไปเข้าต่อครับเรียบร้อยเลย เอาจริงช็อตตะกี้เสียดายตัวเลนนิดนึงนะเขาอุตส่าห์เข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับถ้าตะกี้เราไม่เซตหนึ่งไว้นะได้กด2ส่วนมาแล้วถ่ายแล้วนะครับ โอ้ตัวโลมาคัดด้านหลังนะครับ ทีมเขานี่คือวิ่งกัน 3-4 คนเลยครับเนี่ย โอ้เราเพไปเข้าครับ แต่ว่าตรงนี้ damage ไม่พอครับโหเรียบร้อยครับ ทีมเขานี่เลือดน้อยกันทุกคนนะครับ แล้วทาร่าดันฟรีครับตรงนี้ ขอหน่อยแล้วกันครับตันมาตรงนี้ครับโอ้โหโดนแพนด้าขาดครับเรียบร้อยโอ้โห นิดเดียวจริงโอ้โหแพนด้านี่ขัดแบบได้จังหวะเป๊ะเลยนะทำให้ ulti ช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำให้เราได้ป้อม2ไปนะครับ ก็โอเคอยู่นะ มาครับกันเลยครับ ตอนนี้ทาร่าเจอโตโร่ไล่มาครับ <laughs> ทำอะไรกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมดูของคาเฟ่นิดนึงครับคาเฟ่ซื้อถุงมือคีขึ้นมานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคาเฟ่เนี่ยเขาจะขึ้นเป็น กรงเล็บหรือว่าจะขึ้นดูเลือดใหญ่นะครับเกมนี้ถ้าหากเขาขึ้นดูเลือดใหญ่เนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเปิดดูของรัวๆนะแต่ว่าเห็นเขาซื้อของเพิ่มความเร็วโจมตีมาแล้วนะครับน่าจะขึ้นเป็นกรงเล็บก่อนนะครับ เกมนี้ถ้าคาเฟ่ขึ้นดูเลือดใหญ่เร็วเนี่ยจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าทั้งบัตเตอร์ไฟแล้วก็ตัวเลนเนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวไหลทั้งนั้นเลยนะครับถ้าฆ่าได้เนี่ยก็จะทำให้เขาเล่นต่อเนื่องได้นะครับเกมนี้ถ้าคาเฟ่เนี่ยขึ้นดูเลือดใหญ่ไวนะครับก็จะทำให้ทั้งสองตัวนี้เนี่ยทั้งบัตเตอร์ไฟแล้วก็ตัวเลนเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับ แล้วบัตเตอร์ไฟนี่เหมือนจะแค้นส่วนตัวทาร่านะครับเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วหวดกันไม่ยั้งครับเรียบร้อยครับพี่ บัตเตอร์ไฟจะลงทาร่า เอาเรื่องจัดเลยนะครับ
Victory draws near.
ตอนนี้ก็หาตามไปก่อนนะครับ แพนด้าอยู่เลนล่างครับโอ้ตรงพุ่มมีคนอยู่ครับเจอโตโร่ตรงนี้ครับ เดินนิดนึงครับโอ้โหยอนนี่เดินมาจะยิงครับแล้วไถมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ <laughs> และเพนนี่ก็เหมือนมีประเด็นกับโตโร่นะครับ ได้เลยว่า ป่าทั้งสองทีมเนี่ยพยายามที่จะจ่าย damage ใส่ตัวแทง <laughs> นะครับ เดี๋ยวว้าไปนิดนึงครับ โอ้โตโร่ครับโอ้โดใส่เลย โอ้ตัวเลงเข้าต่อตรงนี้ครับ <laughs> เกือบแตกผม แล้วก็ตอนนี้แพนด้าอย่างรวยเลยนะครับ รวยมากด้วยเงิน 4,900 แล้วนะครับคิวไป6ตัวตาย1ครับ เดี๋ยวเรื่อยๆกันนิดนึงครับ ตอนนี้ทางรถไฟอยู่เลนบนนะครับแล้วก็ โลมกับแคลรี่เขาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็แพนด้าอยู่เลนล่างนะครับ คาเฟ่รับอยู่ใกล้ป้อมนะครับ แล้วตอนนี้คาเฟ่ก็ได้กรงเล็บมาแล้วนะครับ แต่ว่า ของที่ต่อไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะขึ้นอะไรขึ้นมานะครับ โอ้มาแล้วครับคาเฟ่ดูเลือดใหญ่ครับไม่ดูเลือดใหญ่ก็ทารอน ได้2อันเลยนะครับแต่ว่าดูเลือดใหญ่มีภาษีดีกว่านะ ตอนนี้ตัวเรนมีตัดเลือดกับอาโกนี่นะครับ
ขอเช็คระยะหน่อย
เบอร์ไฟครับไปกับทาร่าอีกแล้วครับโอ้โห ผมว่าเขามีประเด็นกันจริงๆนะเนี่ย แล้วมวยเขาแบบทำพุ่มซ้ายครับโอ้โหย้อนครับยิงมาเช็คอีกแล้ว ต้องถอยครับ flicker ไม่มีครับเพนไม่มี ulti ด้วยลงไม่ได้ครับวันนี้ปล่อยเข้าไป
Victory draws near. ขอเช็คระยะหน่อย
เดี๋ยวรอดักกันนิดนึงครับ
ลองชิมดิดู
ตอนนี้ก่อไฟมาแล้วนะครับก่อไฟนี่ขึ้นมาเพื่อเร่ง damage ขึ้นมาเพื่อล้วงยอนเลยนะครับ จะเรียกได้ว่าผมเอามาเพื่อช่วยในการล้วงยอนซะมากกว่านะครับ แต่ตรงนี้มีคนยึดพุ่มตรงนี้ครับ
To victory!
รอนิดนึงครับ เฮ้ยยอน ยิงมาแปลกๆเนี่ยเหมือนจะมาเช็คเลย เอาเสิร์ฟมานี่ครับมวยด้วยต่อ โอ้โตโร่มาอย่างไวครับกดล้านแต่ก็ไม่รอดครับตรงนี้ แล้วเพลงเข้ามาต่อครับไถมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ แล้วตรงนี้มากันเยอะเหลือเกินครับโอ้ความไม่ยอมนะครับ แล้วทาร่าเข้าไปหัวครับแล้วเพลลุยต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหคราวนี้สวยจัดเลยครับ เอาจริงมีคนเคยบอกว่าเอาโตโร่มาแก้เทนแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆนะครับคือโตโร่ไม่มีทางที่จะ มาคัดเทนได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าโตโร่เนี่ยพยายามที่จะเข้ามาหยุดผมหลายครั้งมากเลยนะแต่ว่าไม่สามารถหยุดได้เลยนะครับเพราะสิ่งที่เขาหยุดได้จริงๆเนี่ยคือ skill หนึ่งอย่างเดียวครับ แล้ว skill หนึ่งของโตโร่อ่ะมันไม่ stun นานในขนาดนั้นซึ่งเป้าหมายหลักของเราจริงๆเนี่ยคือตัวที่อยู่หลังโตโร่นะครับต่อให้โตโร่ยิงคำดีแค่ไหนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นโตโร่อ่ะไม่มีทางที่จะหยุดเทนได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ว้าวกันนิดนึงครับ แล้วก็ในที่สุดครับคาเฟนี่นี่ซื้อธนูเลือดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะไปต่อที่ ธนูใหม่นะครับ
Is not ready.
นะครับเดี๋ยวเติมแรงกันนิดนึงครับ ตอนนี้ผมรอดูของคาเฟ่เดียวเลยเนี่ยแล้วก็ส่วนบัตเตอร์ไฟตอนนี้กำลังขึ้นดาบแดงขึ้นมานะครับ โอ้ทาร่าครับเลือดแค่นั้นไปโดดสยอน แล้วก็ทางเพนโดนบัตเตอร์ไฟไล่มาครับโอ้โหได้ดาวด้วย แต่ว่าตรงนี้ไม่รอดครับ <laughs> มาครับตรงนี้วิ่งเลยครับ โอ้แล้วตรงเลนครับโอ้โห มวย ulti อะไรของเขาเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เอาจริงถ้าออกมวยไม่ ulti นี่ผมว่าไม่มีใครตายเลยนะตะกี้เนี่ยโอ้โห เรียบร้อยเลยผม แล้วก็เอาละครับตอนนี้ครับ เหลือคาเฟนี่กันบ้านคนเดียวครับ ตอนนี้ตัวเลนไปดันเลนล่างนะครับเท่ากับว่าตรงกลางเหลือแค่2คนนะเพราะว่าทีมเขาตายไป2นะครับ โอ้เหลือวันการอีกครับ โอ้แล้วเพลงครับโอ้เข้าสวยครับตรงนี้เรียบร้อยครับยอน
Your tower has been destroyed.
แต่ตอนนี้เงินมันไฟอยู่ที่ 8,800 นะครับรวยมากนะเดี๋ยวเคลียร์คลิปเลนล่างนิดนึงครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป11นาทีครับ โหทาร่าครับจะเทือนไล่ฆ่าทางตัวเลนยับเลย เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราออกเป็นฟอยเก็บขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้นี่โตโร่นี่ถือว่าไม่ค่อยตายนะถ้าอยู่ฟอยเก็บก็จะทำให้โตโร่เนี่ยหนียากขึ้นนะครับ พอโตโร่ ulti เดี๋ยวเราก็กด ulti สวนได้เลยนะครับ อ๋อแพนด้าใช้ ulti เคลียร์ครับ เดี๋ยวตรงนี้ไปกวนๆนิดนึงครับและทางเพลงครับเอา buff ฟ้าครับ เดี๋ยวเราคอยยืนให้นิดนึงโอ้ยอนครับยิงมาอีกแล้ว ยอนนี่เป็นคนที่เช็คคุ้มแม่นมากเลยนะครับแล้วก็ตะกี้ครับทางมังกรเห็นแวบๆครับไปเดินไปดูเลย แล้วเจอบัตเตอร์ไฟตรงนี้ครับโอ้บัตเตอร์ไฟรุ่น15นะ ตอนนี้เรารุ่น12เองนะครับ <laughs> รุ่น12ครับไล่ขวดรุ่น15ครับ โอ้โหตรงนี้ไขไม่โดนครับ อย่าให้รอดนะเพื่อน นั่นแหละครับโอ้เรียบร้อยแล้วตรงนี้
Have defeated an enemy. An ally has been defeated.
แต่ว่าตรงนี้ครับ แพนด้าปิดทางเพไม่ได้ครับ เดี๋ยวถอยไปตั้งหลักนิดนึงครับแล้วก็ตรงเลนนี่ซ่าเหลือเกินนะเดี๋ยวขอเป็นซับโลแล้วกันนะครับ
Ally has been defeated.
คาไฟวิ่งหนีโตโร่ครับโหแล้วยอนครับยิงมาใช่อีกแล้ว โหแล้วทีมเขาก็ไม่สนใจผมเลยโอ้ตรงนี้ครับสตาร์ทตีครับโอ้ขอโทษด้วยเพื่อน
Been defeated.
เดี๋ยวรอสตาร์ทนิดนึงครับ โอ้ทาร่าครับอย่างสวยครับแล้วไถมาตรงนี้ครับไปก็ไปครับแล้วเรียบร้อยครับ
You have
โอ้ขอโทษด้วยเพื่อนเราสตาร์ทติด เห็นบอกว่าแพ้ป่ะเนาะ <laughs> ยังเพื่อนยังเพื่อนยังไหวอยู่มั้ง late game นี่คือยอนยิงอย่างแรงเลยโอ้ โดนทุกดอก คือถ้าเพนไม่ล้วงนี่ผมว่าล้วงยอนได้จริงนะ
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น
โอ้โหนี่ยิงตามมายันบ่อย <laughs> เอาเรื่องเกิน
Light, bring us
ทาร่าบอกว่าเลดยอนลูด ทีเดียวจะตายนะครับส่วนผมก็บอกว่าต้องใช้ล็อกชิลนะ เวลาเจอยอนเนี่ยควรใช้ล็อกชิลนะครับ เพราะว่ามันจะกันยอนลูดได้ครั้งหนึ่งนะ ตายแล้วก็ตอนนี้ได้ฟอร์สเข็มมาแล้วนะครับ โตโร่อยู่ทางขวาครับแต่ยอนอยู่ทางเลนล่างครับ เดี๋ยวมาคุมแอลนิดนึงครับ จอนนี่แหม skill check โดนทุกดอกแล้วเนี่ย ตะกี้ไม่โดนเรานะแต่ว่าโดนคนอื่นนะครับ
Draws near.
เราบัดแยกไปเลนบนครับตรงนี้มี5คนครับเล่นได้ครับเดี๋ยวตรงนี้ดูวิธีแก้ยอนนะ
Has been defeated.
พยายามเก็บ flicker ไว้ล้วงยอนเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเข้าสุดนะเอาแค่ให้ยอนเนี่ยใช้ flicker ก็พอนะครับ พอใช้ flick ปุ๊บออกมานะ เพราะว่าเราโดนลูดเนี่ยก็จะตายแล้วนะ โอเคตอนนี้ยอนมี flicker นะครับแล้วก็บัตเตอร์ไฟครับอยู่ทางซ้ายครับ แล้วบัตเตอร์ไฟกัดฟันสู้ครับโอ้โหตรงนี้ไถไม่โดนครับเรียบร้อยเลย
Defeated.
แล้วโตโร่มาแบบนี้ครับตรงนี้เล่นได้ครับ ตอนนี้เพนกลับไปเลื่อนนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้และยอนครับโอ้โหฟื้นฟันฆ่าเพนได้ด้วยนะตะกี้นี่เพนพยายามที่จะ ulti หลบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพนร้องเลยนะครับ ยิงมาทักทายเราด้วยนะ เอาเรื่องจัดเลยนะเพนบอกว่าตอนนี้มันแปลกแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราว้าวกลับบ้านกันนิดนึงครับ โดนทุกดอกเลย ไปครับตอนนี้ครับผมวิดาจะเกิดครับเกมค่อนข้างสูสีนะครับเกมนี้ คือถ้าเพนไม่ใช้ ulti ไปฆ่ายอนนี่คือเข้าไม่ได้จริงนะ โอ้โหครับยอนยิงมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ยอนไม่มี flicker แล้วก็ไม่มีก่อเกิดด้วยนะครับตรงนี้เราต้องพิมพ์บอกเพื่อนอีกครั้งนะว่ายอนไม่มี flick นะให้เพนเนี่ยเข้าไปล้วงได้เลยนะครับ
เพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย เคกูจัดให้
เฮ้ยเพนบอกเคเดี๋ยวจัดให้นะครับเฮ้ยเอาเลือกเกิน
จัดให้เลย
โอ้โหแล้วทีมเขาครับเอาได้อย่างไว
เป็นวนบ้าไปหนึ่งย้อนดูต่อ
ยังไม่เห็นยอนนะครับตรงนี้ โซโล่เข้าสวยครับ ไถสองมาตรงนี้ครับทาร่าเข้าต่อครับโอ้แล้วเพนครับไปเอาทางยอนได้ครับยอดเยี่ยมเลยตรงนี้
เอาย้อนนี่แล้ว เฮ้ยหมด
โอ้โหแล้วเหลือโตโร่คนเดียวครับ แล้วแพนด้าครับไปตรงกลางครับ
ครับ
ตอนนี้โตโร่ล่วงมาแล้วนะครับเหลือแค่แพนด้าครับคีปเป็นจะเข้าป้อมครับ warp ทันไหมเนี่ย
An enemy has
แล้วตอนนี้ warp มา3คนนะครับ
Tower has been
ตรงนี้ห้ามพลาดนะครับใส่เข้าไปครับแล้วไถมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ไปครับน่าจะจบเกมครับทีมเขาอีก20กว่าวิครับกว่าจะเกิดครับ
โอเคดันเลยล่างเฮ้ยเฮ้ยจบได้ เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเราดูตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ไปละกูจังหวะนี้บอลล้อกูกินไปเลย
ไปครับ15วิครับ จนจะเกิดครับ
ขอโทษเนี่ย
แต่ตอนมือนี่คีปเดินไวเหลือเกินครับ
โจ มีแต่ตัว
Team has destroyed a tower.
ไปครับแทงป้อมเลยครับ แล้วก็จบเกมครับ เคนนี่เอาเรื่องเลยนะครับพอบอกว่าเดี๋ยวจัดให้จริงด้วยนะสมแล้วที่มีสาวเปย์นะครับ <laughs> เกมนี้คิดว่ายังไงบ้างครับกับยอน ส่วนตัวผมเนี่ย เห็นว่า skill 2เนี่ยเขาแม่นมากเลยนะครับแล้วก็ เราไม่สามารถล้วงเขาได้นะ จะล้วงเขาได้นี่ก็แบบว่าเรียกได้ว่าโดดเข้าไปต่อหน้าเลยนะครับถึงจะเข้าได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ulti ของเพนน่ะถ้าไม่ใช่เพนผมมองว่าล้วงยากกว่านี้นะเพราะเพนน่ะเวลากด ulti นะครับมันจะไวมากเลย กว่าจะรู้ตัวชินก็คือแบบว่าเข้าถึงตัวยอนแล้วนะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็สรุปนะครับวิธีที่ใช้รับมือยอนนะ ถ้ามีรองเท้าเหล็กก็ดีนะครับรับ damage ยอนได้อย่างที่สองนะครับก็ใช้ล็อก shield นะครับล็อก shield เนี่ยจะ กันการลูดของยอนได้อีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างเช่นยอนลูด3ทีตายถ้ามีล็อกชิลเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ายอนลูด4ทีตายนะครับก็จะกันได้ครั้งหนึ่งนะซึ่งการกันได้ครั้งเนี่ยจะทำให้ยอนเล่นยากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่3ครับสำคัญมากนะคือเราจะต้องพยายามที่จะล่อ flicker ยอนให้ได้นะครับซึ่ง เราจะต้องมี flicker ด้วยนะถ้าหากเราไม่มี flicker นะบอกเลยว่าเข้าถึงตัวยอนยากมากเลยนะครับเราต้องมี flicker เข้าไป stun ยอนให้ได้นะครับและยอนแหละเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะ flicker ออกมานะครับเรียกได้ว่า trade flicker กันนะซึ่งพอยอนใช้ flicker แล้วเนี่ยตัวโล่งเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ายอนในเกมนี้เนี่ย ยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดนล้วงง่ายมากเลยแต่ว่า เราดักฆ่าเขาไม่ได้ถ้าสังเกตนะเราดักฆ่าเขาไม่ได้นะครับ เวลาเราจะฆ่าเขาได้นี่คือต้องแบบฆ่าทั้งซึ่งหน้านะถ้าหากไปเจอยอนที่ เล่นเก่งกว่านี้นะครับเกมก็จะตึงกว่านี้นะในเกมนี้เป็นเกม COV นะครับก็แล้วมันก็จะค้านไปนะครับประมาณนั้น อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.